ไม่ดูหน้าเลยนะเนี่ย
ถ่ายเห็นคนจีนแน่ เฮ้ยมึงทำแต่ขาพอเพราะมันไม่ถ่ายหน้ามึงหรอก
เอ้ยบ้า
เราเอาฮา
เอาเร็วๆเอาให้ตรงมาหน่อยดิ โอ้ย ไม่รู้ กูลงอยู่แล้ว
แม่มึงบอกว่าอะไร
โสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสด รักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรด โสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสดเอารักมาโหลดโหลดใช่ไหม
เพลงของใครวะเพลงเนี้ย
ฉันคอยฉันรอ ดีทำไมเจ้าชู้ ดี โอเค
แม่งแค่กันเท่ากล้องเลย
ไม่ต้องเดินมา ความรัก โสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสด เอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดที่ฟ้ามาโปรด โสดอยู่ที่นู้นอย่าโสดโสดอยากจะมาโสดโสด รักเธอฉัน
ไอเบลมันเต้นเข้าท่ามึงก็ไม่หายแต่เอลโมน้ำฝน
ต้องสู้ ดูฉันฟังโอเค ดีฉัน แว โอ้ย ลง YouTube
ลงยูทูบ เฮียเป็นอะไรกันอ่ะ
ยังโสดโสดอยู่ทางนี้
กูลองไปเนี่ย
นี่โสดโสดอยากรักมาโรดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดที่ฟ้ามาโปรด โสดอยู่ตรงนี้อย่าโสดโสดอยู่ที่รถอยากโสดโหลด อยาก ฉันไม่เลี้ยวแต่ฉันไม่มีโสดโสดแต่ฉันไม่ยังโสดโสดอยากรักมาโลดโลด ใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดที่ฟ้ามาโปรด โสด โสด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  แต่ฉันไม่ออกฉันไม่ออก เลยพี่ต้องมีใหม่เจ้าชู้พี่ดูดูจะมีความโอเค ไม่ต้องเล่